วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วย พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด และรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด อนุ กตตร กองบังคับการตำรวจนครบาลแปด ข้าราชการตำรวจและครอบครัว หน่วยงานราชการภาคเอกชน ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานของกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด บริจาคโลหิตเนื่องจากเกิดภาวะขาดแคลนโลหิตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมศูนย์การแพทย์ปฐมภูมิและการแพทย์ทางเลือกจอมทอง โรงพยาบาลตำรวจชั้นสาม หลังกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด ถนนพระรามสอง ซอย ยี่สิบแปด แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร กองบังคับการตำรวจนครบาลแปด ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องประชุมศูนย์การแพทย์ปฐมภูมิและการแพทย์ทางเลือกจอมทอง โดยมีผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย โดยได้ประสานศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ขอสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์และบุคลากรในการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ตีสมเด็จรายงาน